อยู่ไหนเนี่ย Kaonashi san จะกินปลาหมึกนะครับ นี่ฮะ อันเนี้ยจาก STUDIO GHIBLI เลยเว้ย สวัสดีครับ เอาละมาถึงกันแล้วจ๊อดแฟร์นะ วันนี้มาจ๊อดแฟร์นะครับ เพราะว่าเราจะมาหาผีไร้หน้าครับทุกคน เนื่องจาก วันนี้ STUDIO GHIBLI นะฮะเขามาโปรโมทนะครับ ตัวเป็นๆของผีไร้หน้าเป็นยังไง ตรงไหนยังไงนะครับ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราเดินหากันก่อน อยู่ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ เราเดินหากันก่อนครับ STUDIO GHIBLI นะครับ วันนี้ มา จริงๆเขานั่งมาจากรถไฟฟ้านะ คือนั่งรถไฟฟ้ามาเลยนะฮะ แล้วก็ วันนี้ผม ได้ข่าวนะว่าจะมาที่นี่ก็เลย รีบบึ่งมาดูนะฮะสำหรับ ผีไร้หน้า STUDIO GHIBLI นะทุกคน เราเดินไปด้านหลังสุดเลยนะฮะของจ๊อดแฟร์นะ ไปดูกัน นะครับ อยู่ไหนเนี่ย ก็คือ Kaonashi san นะครับ ที่เขาเรียกกัน สำหรับ ตัวละครนี้นะ Kaonashi san ไปดูกัน อยู่ไหนเนี่ย ผมอยากให้ทุกคน มาเจอตัวจริงนะครับ จะเรียกว่าเป็นตัวจริงต้นฉบับก็ได้นะ เนื่องจากเป็นของ STUDIO GHIBLI เลยนะครับ มาที่นี่นะ นี่เปล่าวะ หากันต่อไปครับ เฮ้ยยังไม่เจอว่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้ว กำลังเดินแห่กันอยู่ <laughs> นะครับ นี่แหละ นะฮะจาก STUDIO GHIBLI เลยนะครับเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห หน้ากากโคตรใหญ่เลยทุกคน <laughs> หน้ากากใหญ่มาก เดินเชื่องช้ามากนะครับ นี่ครับ นี่ <laughs> นี่เลยของจริงนะครับ มาเจอกันแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับทุกคนนะฮะ นี่ฮะ ผีไร้หน้านะครับ <laughs> นี่ STUDIO GHIBLI นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์นะครับ at เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 นั่นเองนะฮะ <laughs> จะกินปลาหมึกนะครับ <laughs> จะกินปลาหมึก แวะตามร้านต่างๆนะทุกคน <laughs> นี่ครับเรียกว่าเหมือนเลยนะครับ
行きます。はい、行きます。はい。
เดินแบบช้าๆนะทุกคนเดินแบบช้าๆอันเนี้ยจาก STUDIO GHIBLI เลยเว้ยคือหลายคนคิดว่าคอสเพย์ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่คอสเพย์นะครับ นี่คือ คนญี่ปุ่นเลยนะครับที่มาณที่แห่งนี้นะ คือจะบอกว่าค่อนข้างจะ พิเศษมากๆครับ ค่อนข้างจะพิเศษมากๆชอบกินปลาหมึกนะ เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศเดินของ ผีไร้หน้านะครับ Spirit Away นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็เรียกว่า มากันแบบช้าๆเนิบๆนะครับ คาโอนาชิ ค่อยๆเดินนะครับ โอ้โห <laughs> นี่ฮะเยี่ยมร้านต่างๆนะครับมาเยี่ยมร้านต่างๆ
โอเค行きましょう。いやいや、オッケー、オッケー。じゃあ今、Can I hold this one?
เยี่ยมยอด ตัวเป็นๆ
Can I hold this one? Thank you.
ครับ ก็ นี่ฮะ1 กรกฎาคมนะครับมาโปรโมท STUDIO GHIBLI นะครับทุกคน นี่
まどかさん、そっち。はい、川根さん、まっすぐ向こうですね。右、はい、そのまままっすぐ行きます。
行きます。
はい、川根さん、まっすぐ行きます。
โอ้เดินเหมือนเลย เอาเหมือนเลย โอ้โห
気をつけてまっすぐ行きます。はい、まっすぐ行きます。
ก็ใช่เดี๋ยวก็กลับ
เอาละฮะ
絡みますか、左。
พิเศษมากเลยวันนี้ผมบอกเลยฮะจ๊อดแฟร์นะครับ ตะลึงงนนะครับกับ ผีไร้หน้านะครับทุกคน Spirited Away นะ พิเศษอะคือแบบ ไม่เคยมีแบบมาเดินแบบนี้มาก่อนนะทุกคนเพราะฉะนั้นทริปนี้ถือว่าพิเศษมากเลยครับ วันนี้ก็ ทาง JinnyRetroGame นะได้มาร่วมนะครับสังเกตการณ์กับการที่ทางค่าย STUDIO GHIBLI นะฮะได้มาทำอีเวนต์นี้นะก็คือเป็นอีเวนต์ที่มาโปรโมทนะครับสำหรับ การเดินทางคือจะบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ออกมาจากที่นั่นนะครับแล้วก็มีนั่งรถไฟฟ้ามานะทุกคนแล้วคิดดูนะ นั่งแบบนี้ที่รถไฟฟ้าทุกคน แล้วก็นั่งมาที่จ๊อดแฟร์ครับก็คือแวะมาเรื่อยเลยฮะมีสถานี สามสถานีนะที่แวะจอดนะครับก็ผู้คนให้ความสนใจกันมากเลยฮะลองดูนะครับ เนี่ย ผู้คนให้ความสนใจกันมากเลย โอ้ เอาละฮะเดินมาถึงล็อกกลางแล้วนะครับล็อกกลาง เรียกว่าการเดินนี่ยังแบบเป๊ะขนาดนี้ทุกคน นี่นะฮะ การเดินเป๊ะมากครับ โคตรเป๊ะเลย โอ้โหน้องน่ารักเนาะน้องน่ารักมากเลย
男的女的？
อันนี้เป็นริมขวาสุดของจ๊อดแฟร์นะก็คือด้านหลังสุดนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ยังโปรโมทนะครับสำหรับงานกิจกรรมนี้นะเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น 8 นะครับทุกคน เจอกันเดือนกรกฎาคมนะครับ นี่ครับเอาเสมือนเลย <laughs> เอาก็เหมือนสิอันนี้ต้นฉบับเลยนะมาจากญี่ปุ่นเลยครับอันนี้ ชอบกินเนื้อ
ใช่ครับ โอเคそのまままっすぐです。まっすぐ行きます。はい。はい、ゆっくり。
ตอนนี้มาจนถึงตรงกลางนะครับด้านหลังระหว่างทางเข้านะคือจ๊อดแฟร์ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะทุกคนลองสังเกตนะฮะ เนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็วันนี้มาโปรโมทกันนะครับคือผมอยากเห็นอะไรรู้ไหมผมอยากเห็นตอนนั่งรถตุ๊กๆอ่ะทุกคน อยากรู้ว่าเป็นยังไง <laughs> ต้องเจ๋งมากๆแน่เลย นะฮะ ผีไร้หน้านั่งรถตุ๊กๆนะ เอาล่ะนะฮะตอนนี้นะครับ ผีไร้หน้าของเรานะครับ Spirit Away นะครับจะมานั่งรถตุกๆครับโบกรถตุกๆนั่งนะ เราจะดูกันว่าเป็นยังไงเอาพอดีครับตุกๆนะ ได้บรรทุกผีไปด้วยครับวันนี้ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นั่งรถตุกๆนะครับทุกคน นั่งรถตุกๆนะครับกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับวันนี้ เอาละฮะทุกคนก็ ไปแล้วนะครับสำหรับผีไร้หน้านะ Spirit Away นะครับ ก็วันนี้บึ่งมาเพื่อที่จะมาดูนะครับการโปรโมทของค่าย STUDIO GHIBLI นะฮะที่จะจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะทุกคน ก็ วันนี้ผี คาโอนาชินะฮะมา ทัวร์ที่จ๊อดแฟร์นะครับอันนี้เป็นจ๊อดแฟร์ไม่ได้เป็นที่แดนเนมิตนะทุกคนอันนี้เป็นจ๊อดแฟร์ที่หลังเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ก็ เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับกิจกรรมการมาเดินโปรโมทในวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Live Nation Tero นะครับสำหรับให้ผมมาในวันนี้นะวันนี้ผมรีบบึ่งมาเลยนะฮะตื่นเต้นอ่ะคือผมชอบเรื่องนี้มากครับแล้วก็ เป็นแฟนเรื่องนี้มาตัวยงเลยครับ Spirit Away นะฮะการ์ตูนเรื่องนี้ผมชอบที่สุดละนะครับสำหรับ STUDIO GHIBLI นะฮะทุกคน เอาล่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการ มาที่ จ๊อดแฟร์วันนี้นะครับเมื่อกี้นั่งรถตุกๆนะฮะจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อที่จะไป โปรโมทไปเซ็นทรัลเวิลด์อีกทีนะฮะวันนี้ก็ถือว่ามาโปรโมทไกลพอสมควรนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่อง JinnyRetroGame นะครับฝากติดตามด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว